เศร้าเนาะ มันจะไม่ได้กิน ฟังเพลงเศร้าอีก ฟังภาษาเขมรอีกเด้
ขอต้องทานด้วย
ย่างอะไรนี่
ใส่หมูค่ะ
ไส้หมู ภาษาเขมรเขาว่าอะไร
กว่าจะรู้
ก็จะรู้ นั่งเฝ้า
หนูชื่อจันเรียภาษาไทยนี่แปลแปลภาษาไทยจันเรียจันเรีย
ฉันเรียกฉันเรียก
จันเรียจันเรีย
ให้เรียก เรียหรือเรียกจันก็ได้มันจะได้ไม่ยาก
จ้ะ
ไส้หมู
ใส่หมู
โอ้ยขวมซะเนาะ
ปวดรู้
มัน เอียงไปเอียงมา <laughs> วันนี้พนักงานเราได้ไส้หมูย่าง ทีนี้ได้ รอบนี้มาใหม่สองสองคนผัวกับเมียกันเด้อพี่น้อง มาเฮ็ดแหนมซอยกัน มีทะเบียนถูกต้องเด้อจ้าพม่าไอแรงงานอ้อ กัมพูชาของเรา ไม่ตกใจหัว มื้อนี้ก็เลยพามาหักฟืน หักฟืนไว้ถ้าออยไฟ ออยไฟแปลว่าอะไร
ไม้อ่อยไฟ ไม้อ่อยไฟ
ใครร้องเพลงนะไม้ออยไฟ
ไอ โอเอ
ไม้ออยไฟ พูดนะ
โอ้นก
ของเขาได้กองหมดไงเขา
มันก็ใหญ่อยู่อันนี้เดินบ่อย
เขาแก่ เขาแก่ยังอยู่
เดินบ่อย
อันนี้เขามาหักไม้ในสวน
ข้างบ้าน
ผักเขา
สวนข้างโรงงาน
สวนสวนจอดรถ ได้โอกาส ดังไฟก่อไฟกันเลย ย่าง
ปิ้งย่างอยู่ข้างนอกเลย
อันของเฒ่าแก่นี่ดำๆนี่เด้นี่
ไม่ไม่เอาแบบไม่ไม่เลย
เอาใหม่ๆนี่นี่ของเฒ่าแก่
โอเคไม่ไม่
ของเฒ่าแก่เอาแบบไม่ไหม้ว่าซั่น ดำปึ๊ด อันนี้เนาะจอมปลวกมันอยู่สูงแล้วเขาก็ถล่มมันออกพี่น้อง มันก็ขึ้นดีๆเด้จอมปลวกมันขนดินออกมาจากข้างล่าง
แกก็ขุดออก
โอ้เป็นตาแซ่บเนาะ ไอ้ไส้นี้เนี่ยไส้ยั่วๆนี่เนี่ยเนาะ
ชิมดูสิ คำหนึ่ง
อุ้ย
อันนี้
คำหนึ่ง
มันก็ลวกปากเธอเดี๋ยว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 
อืมอร่อย
มันต้องเอาไม้เฉียบ เอาไม้มาอันหนึ่ง
ไม่มี
นี่แหละไม้ที่หักนั่นแหละ
โอ้ยสกปรก
เว้ยตากแดดตากลมตากฝน
สกปรก
เออนี่ไงพวง
สกปรกสกปรก
สุกยัง
สุกแล้วเพราะว่าต้ม
อ๋อสุกแล้ว
สุกแล้ว
ก็เอามาย่าง
ต้มแล้วก็มาย่าง
สุกแล้วก็เอามายาง
เขาก็ทำอย่างนี้เลยมัน มันเปื่อยไม่ไม่หยาบ
นี่อยากกินตัวนี้แต่ข้างในมันจะเป็น
ไม่เหนียว
น้ำมันเยอะๆแล้วมันก็จะ
จะได้อ้วน
ว้าย ร้อน <laughs> อ้วนแล้ว
ไหน
ชิมดู แต่มันร้อนนะ
โอ้ยังอยากพนักงานกินแล้วพี่น้อง เอาสิมึง
ก็ดูของตัวเองดำปื๊ดปื้อขนาดนั้น
เออก็เอาแบบไม่ไหม้ไง อืม
อืม อืมแซ่บแซ่บแซ่บหวานหวาน
พอยไหม
แต่มันร้อน
มันร้อน
โอ้ยเฮ็ดบาปข่อยเนาะ พี่น้อง
โอ้ดูดมือ
เดี๋ยวให้มันเย็นก่อน แซ่บ ชิมแล้ว
มือของข่อย มือของข่อย เอาแบบไม่ไหม้นะ
เราก็จะมากิน <laughs> จุ
กินยังซีได้บ่
อืม
อ๋อบรรยากาศ
อ่า
อืมปั่นอยู่ทงหน้าเนาะ
อืมแซ่บ
บรรยากาศที่ทงหน้าเลย
แซ่บ เขาหมักได้พอดีอะ
ไหนชิมเลยดิ
มันหวานเดี๋ยว มันก็หอนแล้วพอนี้
อืม นัว
อืมไส้นี้นะทั้งต้มถ้าต้มพะโล้ก็อร่อยย่าง
ออกหวานนิดนึง แซ่บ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 
เดี๋ยวไม่หอน
แลกกันแลกกัน แลกกับเนื้อ
มีการแลกกันเลย อ่า
เออเออ
หอนนะ ได้อยู่คำนี่
อืม หลุดมือ อืม อืม กินข้าว เต่าเลยพี่น้อง
ใส่ แซ่บ
แซ่บครับ
แล้วก็ได้ประโยชน์จากที่เขาหักพื้นเนาะก็มาดังไฟตรงนี้
ย่างตัวนี้เลย
คันน้ำหนาวพอดีเนาะออกมาผิงไฟข้างนอก
อืม
เฮ็ดแคมป์ <laughs>
นั่นแหละ
เราจะมากางแคมป์อยู่ตรงนี้ น้ำจะท่วมไหมล่ะ
เดี๋ยวมือมันหยุด ป้ามาให้กินอยู่นี่แหละ เอา ตอนนี้แหละเนาะ
ได้ไม่มีพามาเบิ่งบรรยากาศ
แซ่บแซ่บแซ่บ
มาเล่นกับลุงน้อง <laughs>
ไป